ขณะที่กรมพละศึกษานะครับก็จะนำครูสพฐอบรมโค้ชฟุตบอลขั้นพื้นฐานครับ นางสาวสิริลักษณ์ชูสวัสดิ์นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมและประสานงานกิจการนักเรียนสำนักอำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรและปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ฝึกสอนกีฬาระดับพื้นฐาน กิจกรรมอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลระดับพื้นฐานมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน สามสิบเก้า คน กิจกรรมการอบรมครั้งนี้เป็นการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลขั้นพื้นฐานทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับครูในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สามสิบเก้า คน มีการฝึกตั้งแต่ขั้นพื้นฐานของกีฬาฟุตบอล หลักการและจรรยาบรรณของการเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอล โดยการอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.ชันวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายฝ่ายเทคนิคนะครับ ร่วมบรรยายให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมการอบรม ซึ่งผู้ผ่านการอบรมในครั้งนี้จะได้รับวุฒิบัตรสองใบทั้งหลักสูตรผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลระดับพื้นฐานของกรมพละศึกษานะครับและหลักสูตร เอฟ เอ Thailand G Diploma ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ผู้เข้าร่วมจะต้องส่งรายงานการฝึกซ้อมอย่างน้อย สิบ ชั่วโมงก่อนถึงจะได้รับวุฒิบัตรทั้งสองหลักสูตรนี้ นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมการอบรมยังได้จัดกิจกรรม Grassroots Festival ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักสูตรของ เอฟ เอ Thailand ครับที่เป็นการฝึกสอนฟุตบอลขั้นพื้นฐานให้กับเด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่มาจาก ห้า โรงเรียนได้แก่โรงเรียนวัดผลาหารโรงเรียนวัดหวานบุญโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีโรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราชภักดีวิทยาและโรงเรียนเทศบาลท่าโขงหนึ่งรวมถึงได้มีการแจกลูกฟุตบอลให้กับเด็กทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ